สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะเจอกันเช่นเคยนะหกโมงเย็นวันพุธแบบนี้เรามีนัดกันเป็นประจำทุกสัปดาห์กับเล่าเท่าที่จำได้ อี พี ที่ยี่สิบเก้าแล้วจ้า เอาละจ้าอย่างที่บอกไปเนาะเย็นวันพุธหกโมงเราเจอกันนะเจ๊ดำจะนำคอนเทนต์นี้มาฝากกันเป็นประจำทุกสัปดาห์กับเล่าเท่าที่จำได้นะจ๊ะก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ยี่สิบเก้าเป็นที่เรียบร้อยนะก็ต้องฝากไว้ด้วยกับแฟนเพจเจ๊ดำที่ขึ้นอยู่หน้าจอภาษาไทยนะฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กันได้ทุกๆคอนเทนต์เลยฝากด้วยนะจ๊ะส่วนใน YouTube ฝากด้วยนะเจ๊ดำ Official นะจ๊ะฝากกด Subscribe สั่นกระดิ่งให้กันด้วยจะได้ไม่พลาดทุกๆคอนเทนต์ที่เสิร์ฟถึงหน้า YouTube New Feed แกทุกวันเลยนะแล้วก็สปอนเซอร์ของเราเห็นไหม ไลน์ แอดอันนี้แอดกันไปเลยสำหรับสปอนเซอร์หลักของเล่าเท่าที่จำได้นะจ๊ะแอดไปเยอะพี่เขาจะได้อยู่สนับสนุนเจ๊ดำไปนานๆนะจ๊ะเอาวันนี้เดินทางมาถึง อี พี ที่ยี่สิบเก้าแล้วอย่างที่บอกไปนะคอนเซปต์เดิมเลยหลายๆคนถามเข้ามาแล้วก็บ่นเข้ามาอีกแล้วเจ๊ดำก็ไม่เข้าใจว่าไม่ได้ดูกันหรือไงบางเรื่องบอกโอ้เจ๊ถามมาเป็นสิบรอบแล้วทำไมไม่เล่าฉันจำไม่ได้ฉันเลยไม่ได้เล่าจะเล่าเฉพาะที่จำได้ตามชื่อรายการจำง่ายๆว่าเล่าเท่าที่จำได้ฉันจะไม่ได้ไปหาข้อมูลเชิงลึกอะไรนึกเอานึกเอาแล้วก็จดจดออกมาแล้วก็เล่าให้แกฟังเพราะนั้นต้องขออภัยหลายๆเรื่องที่เล่าไม่ได้จริงเรื่องไหนเล่าได้ก็เล่าให้ฟังเต็มที่แน่นอนไม่ต้องห่วงนะอ้าวไปดูกันเลยนะสำหรับคนแรกนะณัฐพลอ่อนศรีเจ๊ดำช่วยเล่าดราม่าการย้ายทีมของหลุยส์ฟิโก้หน่อยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ๋อการย้ายของหลุยส์ฟิโก้นะปีกทีมชาติโปรตุเกสในช่วงต้นยุคมิเลเนียมนะจากบาร์เซโลนาไปอยู่กับเรอัลมาดริดในโครงการเมกะโปรเจกต์ของฟลอเรนติโนเปเรสนั่นก็คือกาลาติกอสนั่นเองนะฟิโก้เนี่ยถือเป็นคนแรกที่ย้ายสู่ซานติอาโกเบนาเบลเลยนะจากบาร์เซโลนาแต่ไม่ใช่คนแรกตลอดกาลนะก่อนหน้านี้ก็มีพวกไมเคิลลาวดรูปมีพวกหลุยส์เอนริเก้แบนชูสเตอร์พวกนี้ที่เคยย้ายก่อนหน้านั้นแล้วแต่ฟิโก้เนี่ยมันหนักตรงที่เขาคือกัปตันทีมของบาร์ซ่าในยุคนั้นด้วยเออฟิโก้เนี่ยเป็นยอดดาวเตะที่ตอนนั้นต้องถือว่าเป็นระดับท็อปของโลกเลยแล้วก็เป็นไข่ในหินของบาร์เซโลนาซึ่งเรอัลมาดริดเนี่ยระหว่างนั้นเขาต้องมีการเลือกตั้งประธานสโมสรอยู่เรื่อยๆและคนหนึ่งที่ลงสมัครก็คือฟลอเรนติโนเปเรสประธานจอมโปรเจกต์นั่นเองเปเรสก็เคยลงสมัครก่อนหน้านั้นแล้วแต่ว่าเขาเรียกอะไรสอบตกเออถ้าเป็นสสก็เรียกสอบตกก็คือไม่ได้ตำแหน่งเขาก็เลยมานั่งวิเคราะห์ด้วยความที่เขาเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเขาคิดเอ๊ะทำไมกูถึงไม่ได้ตำแหน่งนี้วะคิดไปคิดมาหาไปหามาอ๋อโปรเจกต์ของเขาหรือนโยบายของเขามันไม่พีคพอที่จะทำให้สมาชิกของสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยเลือกเขาเป็นประธานสโมสรนั่นก็เลยทำให้เปเรสเนี่ยปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าต้องเอานักเตะอันดับหนึ่งของอริตลอดกาลมาร่วมทัพนั่นคือหลุยส์ฟิโก้จะต้องย้ายข้ามมาเล่นที่ซานติอาโกเบอร์นาเบลให้ได้นี่คือหนึ่งในนโยบายของเขาและตอนนั้นก็เป็นที่ฮือฮาไปทั่วโลกเลยว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง ในเมื่อฟิโก้เนี่ยคือยอดนักเตะของบาร์ซ่าเป็นกัปตันทีมเป็นตัวหลักไม่มีทางย้ายเลยเด็ดขาดตราบใดที่บาร์เซโลนากับมาดริดยังเป็นศัตรูกันอยู่แต่เปเรสฉลาดพอเขานัดเจอเอเย่นของฟิโก้แล้วก็บอกเอเย่นบอกว่าเฮ้ยคุณผมเนี่ยนะกำลังลงสมัครจะเป็นประธานสโมสรมาดริดผมขอเซ็นสัญญากับฟิโก้ได้ไหมถ้าผมได้เป็นประธานสโมสรไอเอเย่นของฟิโก้เจ๊ดำจำชื่อไม่ได้ก็บอกว่าหุ้ยไอ้นี่มันบ้าแน่เลยว่ะมันจะเป็นประธานมาดริดได้ไงในเมื่อคราวที่แล้วมันก็เพิ่งสอบตกและการที่จะเซ็นสัญญาฟิโก้ไปเนี่ยค่าฉีกสัญญาในตอนนั้นเนี่ยน่าจะประมาณ ห้าสิบหกสิบ ล้านปอนด์ในยุคนั้นนะนะเอ๊ะหรือเป็นยูโรเจ๊ดำก็ไม่แน่ใจแต่ว่าแพงอ่ะคือเป็นค่าฉีกสัญญาที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้เลยเอเย่นคนนี้มองเฮ้ยโอ้โหทำสัญญาเลยก็ได้ทั้งนี้ได้เงินกินเปล่าแน่นอนก็ทำให้เอเย่นยอมเซ็นแต่มันดันมีเงื่อนไขพ่วงท้ายว่าถ้าใครผิดสัญญานี้จะต้องถูกปรับเป็นเงินหลายพันล้านบาทซึ่งอันนี้เอเย่นมองอุ้ยค่าปรับนี่ยังไงก็ไม่เสียยังไงไอ้นี่ก็ไม่ได้รับเลือกตั้งถึงมันได้รับเลือกตั้งมันก็ไม่จ่ายอยู่ดีสำหรับค่าฉีกสัญญาของฟิโก้สุดท้ายเปเรสได้รับเลือกตั้งจริงๆแล้วฟิโก้ก็ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเปเรสเลยมาทวงสัญญากับเอเย่นว่าเฮ้ยคุณเอาฟิโก้มาเลยผมจะจ่ายค่าฉีกสัญญาให้บาร์ซ่าตามเงินที่บาร์ซ่าต้องการแล้วก็จะดึงฟิโก้มาอยู่ที่มาดริดฟิโก้เองก็ไม่อยากย้ายเอเย่นก็มาบอกเฮ้ยผมขอโทษผมไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นไม่งั้นเราต้องเสียค่าปรับให้เขาเป็นเงินพันกว่าล้านอะฟิโก้ก็เลยไปคุยกับบาร์ซ่าในฐานะที่เขาเป็นนักเตะบาร์ซ่าแล้วบาร์ซ่าน่าจะช่วยเขาได้ประธานสโมสรในยุคนั้นจะเป็นโจนกาสปาร์หรือไงเนี่ยเจ๊ดำก็ไม่แน่ใจบอกให้กาสปาร์ช่วยหน่อยช่วยจ่ายค่าผิดสัญญากับเปเรสให้หน่อยกาสปาร์บอกจะบ้าเลยกูไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับมึงเลยมึงไปตกลงกันเองแล้วสุดท้ายมาให้สโมสรรับผิดชอบเนี่ยนะไม่มีทางสุดท้ายฟิโก้เลยต้องจำใจรับข้อเสนอจากมาดริดและบาร์ซ่าเองก็ต้องจำใจรับค่าฉีกสัญญาจากมาดริดทำให้ฟิโก้ย้ายไปร่วมทัพเรอัลมาดริดโดยที่เอเย่นก็ไม่ต้องเสียเงินเปเรสก็ได้ทำตามนโยบายเออนี่ไงนี่คือจุดเริ่มต้นและหลังจากนั้นมีดราม่าเยอะแยะโอหาว่าเป็นจูดงจูดาสกลับมาเล่นที่คัมนูไปเตะมุมมีหัวหมูโยนลงมาอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นความคลาสสิกของฟุตบอลในยุคมิเลเนียมนะที่โอ้ไม่น่าเชื่อนะนักเตะจากบาร์ซ่าย้ายไปมาดริดถ้าเป็นยุคปัจจุบันให้คิดง่ายๆเหมือนเลโอเนลเมสซี่ย้ายไปอยู่กับมาดริดอ่ะเหมือนเซร์คิโอรามอสย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนาอะไรประมาณนี้เลยเออนะอ่ะนี่ก็ประมาณนี้จำได้ประมาณนี้นะสจซกเล็กเจ๊ดำครับเจ้าของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเทคโอเวอร์ทีมมาปีไหนครับโอ้ถ้าเป็นตระกูลเกลเซอร์เนี่ยน่าจะช่วงกลางยุค สองพัน นะเจ๊ดำก็ปีก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แต่น่าจะแถวๆ สองพันห้า สองพันหก แถวๆนี้แหละแต่ก่อนหน้านั้นเขาซื้อหุ้นไว้บางส่วนแล้วเพียงแต่ว่ายังไม่ได้เป็นหุ้นที่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังไม่ได้สิทธิ์บริหารทีมแต่เนี่ยเขาไป take ไปซื้อมาจากพวกจอห์นแม็กแน เจ พี แม็กมานัสที่เป็นหุ้นในยุคนั้นประเด็นมันคืออย่างนี้เจ้าของดั้งเดิมประธานสโมสรยุคเก่าที่เจ๊ดำจำได้คือมาร์ตินเอ็ดเวิร์ดที่เป็นประธานในยุคที่ทำงานกับเซอร์แล้วก็ค่อยๆขายหุ้นขายหุ้นจนทำให้ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นบริษัทมหาชนก็เข้าตลาดหลักทรัพย์ไปอะไรก็ว่ากันไปเผอิญเผอิญว่าไอ้จอห์นแม็กแนกับไอ้ เจ พี แม็กมานัสเนี่ยนะมันไปมีปัญหากับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเรื่องม้าแข่งซึ่งเซอร์อเล็กบ้าม้าแข่งอยู่แล้วไอ้สองคนนี้ก็บ้าม้าแข่งเหมือนกันมีปัญหากับม้าที่ชื่อ Rock of Gibraltar เอ อแข่งแย่งชิงดีกันจนสุดท้ายมากดดันให้บอร์ดบริหารเนี่ยปลดเซอร์อเล็กซ์เพราะว่ามีปัญหากับเรื่องม้าบอร์ดก็ไม่ยอมเพราะเซอร์อเล็กซ์นี่ถือว่าเป็นกุนซือที่ทำให้ยูไนเต็ดประสบความสำเร็จมากก็เลยทำยังไงดีวะต้องหานักลงทุนมากว้านซื้อหุ้นของไอ้สองคนนี้เพื่อจะให้สองคนนี้ลดบทบาทลงไปเหมือนหนีเสือปะจระเข้อะสุดท้ายไปได้เอาตระกูลเกลเซอร์ที่นำโดยมัลคอมเกลเซอร์มาและคนที่แนะนำให้ตระกูลเกลเซอร์มาซื้อทีมทำเรื่องของ Finance เรื่องของแผนการเงินทั้งหมดนั่นก็คือเอ็ดวูดเวิร์ดชื่อคุ้นไหม คุ้นเนาะทีนี้เข้าใจหรือยังว่าทำไมเอ็ดวูดเวิร์ดถึงได้เป็นประธานบริหารสูงสุดของยูไนเต็ดในตอนนี้เออนั่นแหละมันก็เลยยาวมาเรื่อยๆแล้วสุดท้ายยูไนเต็ดก็เข้าไปสู่ตลาดหลักทรัพย์เต็มตัวแล้วก็กลายเป็นทีมที่มีหนี้มากสุดแต่ก็มีผลประกอบการมากเพราะว่าไอ้ตระกูลเกลเซอร์มันไปกู้เงินมาเพื่อมาซื้อยูไนเต็ดแล้วก็ใส่หนี้ทั้งหมดไว้ในนามของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดรีพับลิกคอมพานีมันก็เลยกลายเป็นยูไนเต็ดเนี่ยต้องแบกหนี้ของตระกูลเกลเซอร์แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่ายูไนเต็ดมันผลประกอบการมันเยอะทุกปีอยู่แล้วก็ทำให้เกลเซอร์เนี่ยได้เงินเอาไปใช้หนี้ใช้หนี้ใช้หนี้อ่ะตามที่เราเห็นนี่แหละจนถึงทุกวันนี้การบริหารก็เละเทะมาตลอดนับตั้งแต่หมดยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็ไม่มีใครคานอำนาจของบอร์ดบริหารได้อีกเลยนะนะประมาณนี้นะอ่ะทีนี้มาดูอนิวุฒิชินประเสริฐผลบอกว่าเจ๊ดำรวมทีมนักเตะที่ชื่ออ่านยากๆให้ผมสักหนึ่งทีมสิครับเอออันนี้ก็น่าสนุกดีนะอ้าวเลือกมาให้กันแล้วกันนะผู้รักษาประตูเนี่ยวอยเชคเชสนี่กันแล้วกันโอ้โหเป็นภาษาอังกฤษอ่านโคตรยากเลยตอนแรกก็อ่านกันนะวอยเชคเชสนี่ใช่ไหมเชสนี่อะไรจริงๆวอยเชคเชสนี่นั่นเองนะจ๊ะอ่ะแนวรับสี่คนแบ็คขวาไม่พ้นคนนี้แน่นอนเซซ่า ตานี่เห็นไหมยังเรียกไม่ถูกเลยบ้าหรือไงเซซ่าอัสปิลิเกตาเออแบ็คขวากัปตันทีมเชลซีไงแบ็คซ้ายอืม เอาเอาเอางี้แล้วเอาเซซ่าไปเล่นแบ็คซ้ายแล้วกันแบ็คขวาเอาคนนี้แล้วกันโซคราติสปาปาสโตปูลอส <laughs> ของอาร์เซนอลส่วนคู่เซนเตอร์แบ็คเนี่ยเอาเป็นซิมงเคียแล้วกันโอ้ก่อนหน้านี้อ่านไซมอนชาไซมอนคชาไซมอนเคียไซมอนแชร์อะไรไม่รู้แต่หมดสุดท้ายซิมงเคียเออก็หลายคนนึงก็เป็นเคยไปเล่นกับซันเดอร์แลนด์ช่วงสั้นนะเจ๊ดำจำชื่อเขาแม่นเลยเพราะชื่อมันอ่านยากมากปาปี้ชิโรบอตจี้อ่านยากจริงๆอ่ะทีนี้มาที่กองกลางกันบ้างนะยาคุบบลาซิคอฟสกี้อ่าของดอร์ทมุนด์ไงอันนี้ก็เรียกยากสุดท้ายก็เรียกแค่ยาคุบยาคุบยาคุบนี่แหละเนาะเฮนริกมาคิทรยานเฮนริกมาคิทาเรียนเฮนริกมาคิทายานเนี่ยยากพอไหมเออของไบรตันแล้วกันอารีเลซ่าจาคันบัชโอ้นี่ก็เรียกยากเหมือนกันนะมาที่อีกหนึ่งคนที่เล่นกองกลางได้เล่นตัวรุกได้เดิร์กเคาท์สาบานสิว่าแกไม่เคยอ่านชื่อนี้ตั้งแต่แรกเป็นไปไม่ได้มันต้องมีเดิร์กควิทเดิร์กคอยต์เดิร์กคอยต์เต็มไปหมดสุดท้ายจบที่เดิร์กเขานะเอ้ากองหน้าใช้นี่แล้วกันเบนจานี่เอ็มวารูวารีเอออันนี้อดีตนักเตะของปอร์ตสมัตไงเออเบนจานี่เอ็มวารูวารีนะไปที่คนสุดท้ายแล้วกันแจนเฟเนกอร์ออฟฮัสเซลิงชื่อมันปักชื่อแบบโค้งเป็นแบบสะพานพระรามแปดเลยหลังเสื้อนะนี่ก็เรียกยากเหมือนกันส่วนกุนซือก็ เอาคนยุคปัจจุบันแล้วกันของเซาแธมป์ตันเรียกยากเหมือนกันรับฮัสเซนฮูโตนั่นเองนะเอออ่ะประมาณนี้ก็ท้าทายดีสนุกดีเหมือนกันนะธนโชติสิทธิบูรณายาทำไมเซอร์เลสกับเซอร์เคนนี่ถึงได้ยศเซอร์ครับเจ๊ดำคืออันเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันคือเครื่องราชอิสริยาภรณ์อ่าหรือว่าเป็นการประกาศคุณงามความดีของแต่ละบุคคลในแต่ละประเทศนะบ้านเราก็มีไงที่ติดหน้าอกอะไรเงี้ยก็เขาเรียกกันสั้นๆว่าเครื่องราชเครื่องราชแต่ในอังกฤษมันก็มีระดับชั้นอยู่ประมาณ สี่ห้า ระดับชั้นเนี่ยเจ๊ดำก็ไม่ชัวร์ล่าสุดมาคัสแรชฟอร์ดเพิ่งจะได้ไประดับชั้นแรกก็คือทำคุณงามความดีให้กับวงการฟุตบอลแล้วก็ให้กับประเทศชาติอะไรเงี้ยก็ทางการเขาก็จะรวบรวมสถิติรวบรวมความดีทั้งหมดที่ทำแล้วก็ยื่นเรื่องต่อสำนักพระราชวังเพื่อออกจดหมายเพื่อจะมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์นี้ให้เนาะส่วนยศเซอร์เนี่ยจริงๆแล้วมันคือยศอัศวินซึ่งอัศวินจริงเนี่ยมันจะอยู่ระดับ top top ของเครื่องราชแต่ในกรณีของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันกับเซอร์เคนนี่ดักลิชเนี่ยเป็นกรณีพิเศษไม่ใช่ว่าทำปุ๊บปุ๊บไปถึงแตะระดับแล้วถึงได้ทำปุ๊บอย่างเซอร์อเล็กทำทีมเป็น treble แชมป์ทีมแรกของอังกฤษเซอร์เคนนี่ดักลิชทำลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งทำแบล็กเบิร์นเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอะไรแบบนี้แล้วก็ทำคุณงามความดีให้กับวงการฟุตบอลอังกฤษมาโดยตลอดสำหรับสองคนนี้ก็เลยได้ยศท่านเซอร์หรือว่าอัศวินในกรณีพิเศษอืมเพราะนั้นก็เคลียร์นะตรงนี้หลายต่อหลายคนในวงการฟุตบอลได้กรณีนี้เยอะมากเซอร์บ๊อบบี้ร็อบสันเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันอะไรพวกนี้หลายต่อหลายเซอร์ที่ได้มาก็เป็นกรณีพิเศษนั่นเองนะจ๊ะวงศธรสุริพัฒน์เล่าเรื่องโรแบร์ต ปีแรสให้ฟังหน่อยครับเจ๊อ๋อ ปีกเจ้าของฉายาพี่เป้าสายันเขาชอบไว้เคราแพะเหมือนพี่เป้าสายันเลยเนี่ย แต่สวัสดีก็ของยี่มาดูนะก่อนจะไปดูลูกยิงลูกแรกนั้นไปดูลูกยิงลูกที่แปดเลยครับท่านบ้าหรือไงไม่มีโรแบร์ต ปีแรสเนี่ยจะจำจำได้ดังมากับมักเซยนะแล้วก็ย้ายมาอยู่อาร์เซนอลในยุคมิเลเนียมเข้ามาเพื่อเป็นตัวแทนของมาร์คโอเวอร์มาร์สที่ย้ายออกไปอยู่กับบาร์เซโลนาอาร์เซนเวนเกอร์เองก็ตามดูพวกนักเตะฝรั่งเศสอยู่แล้วก็ได้ปีแรสมาก็เป็นปีกที่เล่นได้ทั้งสองเท้าเท้าขวาเท้าซ้ายแต่ถนัดขวานะแล้วก็มีจุดเด่นอยู่ที่การพาบอลลากเลื้อยเนี่ยเลี้ยงกินตัวเก่งมากแล้วก็ทักษะเทคนิคดีมากแต่ไม่ใช่ปีกที่มีความเร็วเหมือนมาร์คโอเวอร์มาร์สก็เล่นคนละสไตล์แต่ว่าจังหวะการแอสซิสต์การจ่ายบอลเนี่ยถือว่าเป็นปีกที่จ่ายบอลดีมากๆสำหรับโรแบร์ต ปีแรสและเล่นเข้ากันกับเทอรี่อองรีสุดๆไปเลยนะเจ้าตัวเนี่ยได้แชมป์โลกกับฝรั่งเศสปีเก้าสิบแปดด้วยและแชมป์ยูโรปีสองพันด้วยนะและเป็นหนึ่งในขุนพลชุด Invincible ของอาร์เซนอลเมื่อซีซั่น สองพันสาม สองพันสี่ ที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยล่าสุดของอาร์เซนอลนั่นแหละนะหลังจากออกจากอาร์เซนอลก็ย้ายไปบียาร์เรอัลกลับมาแอสตันวิลล่าแล้วก็ค่อยๆชื่อก็ค่อยๆหายไปจากวงการฟุตบอลนะก็ถือว่าเป็นปีกที่โดดเด่นในเรื่องของการเลี้ยงบอลน่ะมีช็อตนึงจะจำแม่นเลยล็อกหลบสตีเฟนเจอราร์ดแบบหลังหักแล้วหลังหักอีกอะโอ้โหเจอราร์ดเสียทรงเลยเจอปีแรสล็อกลูกนั้นเนี่ยสองสามครั้งติดต่อกันแบบแบบเอาตายเลยอะใช้คำนี้ก็แล้วกันนะสำหรับโรแบร์ต ปีแรสนะก็เป็นหนึ่งคนที่ถือว่าเป็นตำนานของอาร์เซนอลได้อย่างเต็มปากนะจ๊ะวิลกรีกบอกว่าเจ๊ดำครับทีมที่เคยลงเล่นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลแรกตอนนี้มีทีมไหนบ้างที่ไม่ได้เล่นในลีกสูงสุดแล้วครับโอ้โหถ้าย้อนกลับไปยุคนั้นเนี่ยปี หนึ่งเก้าเก้าสอง หนึ่งเก้าเก้าสาม นะแชมป์นี่คือยูไนเต็ดรองแชมป์ชุดนั้นน่าจะเป็นแอสตันวิลล่าอันดับสามเป็นนอริชแล้วก็ไล่ไล่มายุคนั้นเนี่ยเป็นยุคเริ่มต้นของพรีเมียร์ลีกน่าจะเป็นมีแบล็กเบิร์นมีอิปสวิชมีโอลแดมมีเชฟฟิลด์เวนส์เดย์มีวิมเบิลดันโคเวนทรีซิตี้ช้างกระทืบโลงมีมิดเดิลสเบอร์มีฟอเรสต์ที่เป็นเป็นทีมที่ปัจจุบันไม่ได้เล่นในลีกสูงสุดแล้วเนาะอ่ะอีกทีมหนึ่ง Queen's Park Rangers อ่าสนามสนามสมัยก่อนที่เป็นหญ้าเทียม Queen's Park Rangers ก็นี่แหละน่าจะประมาณนี้นะถ้าที่จะดำนึกออกขาดตกทีมไหนไปก็ผู้แกก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยก็แล้วกันนะแชปโป้ยบอกว่าเจ๊ดำครับดูมวยปล้ำบ้างไหมครับแล้วเจ๊ดำชอบใครบ้างครับสำหรับนักมวยปล้ำโอ้โหถ้ามวยปล้ำเจ๊ดำยุคที่ดูเนี่ยตอนเด็กๆนะตอนนั้นยังไม่รู้ไงว่าเป็นการแสดงใช่ไหมเราก็ชอบแมนแบบสนุกดีเท่ดียุคนั้นก็จะเป็นยุคของฮองโฮแกนมาโชแมนแรนดี้ซาเวจใช่ไหมเนเจอร์บอยริกแฟลร์อันเดอร์เทเกอร์เบรดฮิตแมนฮาร์ดชอนไมเคิลสติงสติงที่ทาน่าเออสติงยุคหลังๆมันก็จะเป็นพวกเรมิสเตริโอเดอะร็อกจอห์นซีน่าใช่ไหมสโตนโคสตีฟออสตินเออแล้วก็มาพวกเนี่ยทริปเปิลเอชพวกเอชพวกเคนบิ๊กโชอะไรพวกนี้ tag team ก็จะเป็นพวกฮาเลมฮีทบูเกอร์ทีกับสตีวีเรย์ยุคหลังมาก็ไม่ค่อยได้ดูแล้วพอรู้ว่าเป็นการแสดงแล้วมันก็ไม่ค่อยสนุกเหมือนเดิมแล้วตอนเด็กๆเราก็ชอบดูไงเออนะก้องกริดขอเรื่องผู้เล่นที่ต้องไปเล่นเป็นผู้รักษาประตูแทนประตูตัวจริงหน่อยครับไม่ว่าจะประตูเจ็บหรือประตูโดนใบแดงก็ได้ครับที่นึกออกนะคนแรกที่นึกขึ้นมาในหัวเนี่ยคือวินนี่โจนส์สมัยที่เขาเล่นให้กับวิมเบิลดันตอนนั้นต้องไปเป็นโกแล้วเจอนิวคาสเซิลหรือไงเนี่ยสุดท้ายวินนี่โจนเจอยิงยับเยินเลยนะสำหรับกัปตันทีมของเครซี่แก๊งวิมเบิลดันนะถัดมาเนี่ยก็จะเป็นในยุโรปก็จะเป็นยานโคเลอร์เคยเป็นโกให้ดอร์ทมุนด์ในเกมแดกลาซิเกอร์นะที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะก็ถือว่าประตูตัวเท่าเสาไฟเลยนะเออส่วนอังกฤษเนี่ยจะเห็นบ่อยเจ๊ดำจะจำได้ในอังกฤษเยอะจอห์นเทอร์รี่ก็เคยเป็นในเกมที่เชลซีเจอกับเรดดิ้งในนัดที่ปีเตอร์เช็คเจอเข่าของสตีเฟนฮันแล้วเจ็บบาดเจ็บยาวกระโหลกร้าวเลยนะสุดท้ายคาร์โลคูดิชินี่ลงมาก็เจ็บอีกต้องเป็นจอห์นเทอร์รี่ไปเล่นนะฟิลจากิลก้าเออของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็เคยเล่นแทนแพดดี้เคนนี่ประตูของเขาเหมือนกันจอห์นโอเชไงเล่นแทนเอ็ดวินฟานเดอร์ซาในเกมที่เจอกับสเปอร์นะริโอเฟอร์ดินานด์ก็เคยเกมที่ยูไนเต็ดเจอปอร์ตสมัตรู้สึกเป็นฟุตบอลถ้วยนะแล้วก็ตกรอบไปสำหรับยูไนเต็ดนะแฮร์รี่เคนเองก็เคยเล่นในฟุตบอลยุโรปเออเล่นกับสเปอร์เป็นประตูแทนนี่แหละเจอยิงฟรีคิกแล้วรับลูกลอดตัวเข้าไปหรือไงเจ๊ดำยังจำภาพนั้นได้อยู่นะแต่เกมนั้นแฮร์รี่เคนก็ยิงไปแล้วนะก่อนจะมาเป็นประตูเนี่ยนะเออก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับนักเตะที่ไปเป็นผู้รักษาประตูจำเป็นนะจ๊ะยานนท์ทันมุกบอกเจ๊ดำเล่าเส้นทางทีมที่เจ๊เชียร์ในฟุตบอลโลกให้ผมฟังหน่อยครับผมเป็นแฟนบราซิลอ๋อฉันเนี่ยแฟนทีมชาติอิตาลีเพราะนั้นเนี่ยครั้งแรกที่ดูฟุตบอลโลกเลยคือ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ที่อิตาลีเก้าสิบ อิตาลีเป็นเจ้าภาพนะปีนั้นอิตาลีได้อันดับสามชนะอังกฤษในรอบชิงที่สามอิตาลีในยุคนั้นก็เป็นดาราก็จะเป็นพวกซาวาโตเรสกิลาชีโรเบโตบาโจในการเป็นดาวรุ่งประตูก็เป็นวอลเตอร์เซงกาอ่ะมาที่ปีเก้าสี่เนี่ยเป็นรองแชมป์ที่สหรัฐอเมริกาแพ้จุดโทษบราซิลเนี่ยที่บาโจยิงข้ามคานนั้นก็ชัดเจนนะปีเก้าแปดฟรองเก้าแปดเนี่ยรู้สึกจะ แพ้จุดโทษฝรั่งเศสนะรอบน็อกเอาท์แล้วก็ไปไม่ถึงไหนนะสองพันสองนี่หนักเลยที่เอเชียที่เกาหลีใต้กับญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพแพ้เกาหลีใต้ไงจำได้ไหมที่กรรมการไอ้ชื่อไอ้ไบรอนโมเรโนที่ตาปือๆและเป่าทดเจ็บยาวๆอ่ะสุดท้ายเกาหลีใต้ก็ชนะอิตาลีตกรอบไปสำหรับอัสซูรีนะก็รอบน็อกเอาท์นี่แหละเจ๊ดำจำรอบเป๊ะไม่ได้ว่าเป็นรอบสิบหกหรือรอบแปดนะมาปีศูนย์หกที่เยอรมันปีนี้สมหวังแล้วสมหวังนะครับเป็นแชมป์โลกชนะฝรั่งเศสในนัดชิงชนะเลิศไงที่มีช็อตซีดาน headbutt ใส่มาโกมาเตราซี่แล้วก็สุดท้ายอิตาลีชนะจุดโทษฝรั่งเศสไปนะสองพันสิบที่แอฟริกาใต้นี่หนักเลยตกรอบแรกเช่นเดียวกันกับสองพันสิบสี่ตกรอบแรกเหมือนกันที่บราซิลนะล่าสุดสองพันสิบแปดหนักกว่าเดิมไม่ได้ไปเล่นเลยนะสำหรับอิตาลีนะจ๊ะอ่ะนี่เป็นความทรงจำเกี่ยวกับทีมชาติอิตาลีที่เจ๊ดำเชียร์นะยาวเหยียดอีกเช่นเคยนะก็ขอบคุณทุกๆคำถามทุกๆเรื่องเล่าที่อยากจะดำเล่าให้ฟังย้ำตรงนี้นะเรื่องไหนจำได้จะเล่าให้ฟังเรื่องไหนจำไม่ได้ขออภัยจริงๆไม่อยากให้โกรธเคืองหรือว่าต่อว่ากันเลยนะต้องเข้าใจด้วยว่าคอนเทนต์นี้คอนเซปต์มันเป็นแบบนี้เล่าเท่าที่จำได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เจ๊ดำนะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยกดไลค์ตั้ง see first ให้หน่อยนะส่วนใน YouTube ฝากด้วยเจ๊ดำ Official นะจ๊ะกด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็ add ไลน์ไปได้นะไลน์แอดของสปอนเซอร์สำหรับเล่าเท่าที่จำได้ก็ add กันไปเยอะก็แล้วกันเขาจะได้อยู่สนับสนุนเจ๊ดำนานๆนะจ๊ะอ้าววันนี้วันพุธตอนเย็นแล้วก็ขอให้พวกแกกินข้าวให้อร่อยก็แล้วกันแล้วก็นอนหลับฝันดีมีความสุขมากๆนะอย่าลืมนะดูคลิปนี้แล้วก็หวังว่าจะมีความสุขไปกับเรื่องเล่าที่เจ๊ดำนำมาฝากกันในเล่าเท่าที่จำได้ อี พี ยี่สิบเก้า วันนี้ต้องลาทุกคนไปแล้วพบกันใหม่วันพุธหน้าหกโมงเย็นนะจ๊ะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีฮะ